ท่านผู้ชมครับ สิถอดแล้ว
ของมันต้องมีเสื้อผ้าบานสั่งเลย ของมันต้องมีเสื้อผ้าบานสั่งเลย ไอเตอร์ยังกัดอ่ะ กัดจนมันหมุนมาแล้วเตอร์เอ้ย
นาทีระทึก
โน้ก็
ระทึกอีกแล้ว
กินเลย
อ๋อ
ชอบกินเลย
นะเขากินเลยอ่ะ มาดู
เดี๋ยวงานเฮ้ย
เตอร์ อย่างป้อนก็ได้อยู่
มาไปก่อนนี่
เอาไปเห็นอะไรเดี๋ยวหัว ว่าตกมันอยู่
ไม่เข้าอะไรอยู่
ฮะ
อะไร
ได้ น้ำแก้มไหมนะ
เอออะไรอยู่ ทำดูเอ้ยหลุดนี้พอหลุดนี้
ชอบกินของที่มนุษย์
กินน้ำมือตาก็ว่าเลย บอกอย่างแล้วลูก เห็นเลยกันนี่เนาะ อารมณ์แบบว่า เลี้ยงมากับแต่หน่อยนะ จนใหญ่ไหม
เลี้ยงมาแต่เล็กจนโตแล้วทำไมครับ มันเป็นจังได
แล้วเขาจะเอาไป
ฮะ
เขาจะเอาไปไงนะ แล้ว
บ่กินบ่กินบ่กิน บ่กิน
กินนี่ยัง
บ่กิน
บ่กินแต่แตงโมเลยล่ะ มั่วอะไรวะ
เอาไห่กินตอนเที่ยงคือบ่เห็นกินวะ
ก็กินหนึ่ง ตัวนี้ใช้ดีขึ้นกอดให้มึง เอาไอ้
ภาพประกอบ
ลูกรับ
มากันแห้ง
เราแว่งเราแว่ง เฮ้ยอย่าเลย
ฮะ
ขอกอดหน่อยไม่ได้ไงวะ
เอาขอกอดหน่อย
แต่ล็อกคอแทงเข่าเลย
เออ ให้บักเตอร์บักเตอร์บักเตอร์ขี้ช้าเด้ เตอร์นี่
ใช่เตอร์ขี้ช้า
เตอร์ขี้ช้า
เตอร์ลอดทองมา เตอร์ลอดทองมา เตอร์ลอดทองมาเตอร์ ลอดทอง
โอ้กัดกัดโอ้กัดกัดพอมาแล้ว
ตอนนั้นบัวทำไม่เห็นช่วยเลย
ไม่เห็นช่วยเลยเอ้ยวันนั้นผมลืมช่วยครับ
มึงก็ซอยนะ เออ
วันนั้นผมลืมช่วยครับวันนั้นผมลืม
มึงก็ซอย ไม่ไล่แน่นี้ก็มูเลย ฮะ
วันนั้นผมลืมครับวันนั้นนะ
มันเป็นอย่างมัน
ผมลืมช่วยครับ ล่าสุดแย่งของช้างไปกินแล้ว
แค่เลย แค่เลย
อะไร
ของพี่บัวลูก
ดูครับดูบักเตอร์ครับ ดูบักเตอร์ครับพี่น้อง
พายบัวบาน ช้างพายน่ารัก
อย่างเงี้ย
รอดท้องผม ควายตัวเช้ารอดได้ไหมนี่รอดได้ไหมนี่ได้พ่อทั้ง3คนรอดได้อยู่เดี๋ยวไปเลยก่อน20เลย จะรอดให้ได้นะผ่าน
ได้รอดป่ะคะนี่
ไม่ได้ใส่หรอ
ฮะ
ฮะ
เอียง
บอ ไม่รอดไม่กล้า แต่วันที่20น่าจะ บางๆลงอยู่ แต่ว่าอยู่3คนก็ดูปลอดภัยอยู่
ฮะ
3คน
เอาปลอดภัยทางใจไง
มันหลายคนมันก็แบบช่วย
ใจมันชื้นไงข่มได้เนาะแบบมันข่มได้ไงใจเราข่ม
มันก็
เหมือนว่ามัน
หมาหมู่
ใช่ เหมือนมีคนเดียววังเวงหลายคนนี่มันฮึกเหิมนะ
หลายคนก็ยังแบบช่วยกันนะ
หลายคนนี่มันฮึกเหิม
อุบุญอุบุญ อ้อยครับ20มาสุดท้ายครับ
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่นะ
20มา
20มาสุดท้ายอ่ะ
ไป 20น้ำไปแล้วบอก
ฮะ
นะครับจอกก็บ้าดีวะนะครับ โอ้ลูกพี่เอาเลย คุณแม่สีตาสีเอายังไง
เอาละครับเช็คก่อน
ดีแบบนี้ มันมัก
เช็คก่อนเช็คก่อน
ดอกนี้ใหญ่แท้นอ โอ้ยผมดัก นี่เขาจะไปเล่นน้ำเลยสิ20 มัดสุดท้ายผม ไปหาดูช้างเล่นน้ำดีกว่า เย่เย่เย่ คุณอ้วนคนเดิม13ในวันเกิดของผมทำบุญ น้ำเลี้ยงควานแล้วครูสิงห์ครูเสือผมโอน เงินค่าน้ำชา
ท่านผู้ชมครับ สิถอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะถอดแล้ว ช้างก็ระแวง เฮ้ย สิถอดแล้ว พร้อมหรือยัง ฮะ อยู่ใต้ท้องนะครับ เขา จะไม่ ค่อย ทำอะไรเราได้นะครับ เริ่มสั่งได้แล้ว ยัง
เอาดิ เอาลง อยู่ดูอยู่ดู
ฮะ สั่งอะไรมันวะ
โดนละมันตาเหลือกได้เลย
<laughs>
เอาดิ
ถ้าเขาโอเคเราก็จะปล่อยเขานะครับ เล่นได้ไหนว่าเขาเล่นน้ำมือ ไอ้อ้วน เอาละเอาละ
ยัง
ฮะ ได้เบิร์ดละหัว มื้อนี้ก็ 99% แล้ว บ่ปกติไม่เห็นใส่เลย แสดงว่าพอบ่ไหวแล้วถ้าเบิ่งมื้ออื่นเป็นไล่ต่างอีกเด้ มื้ออื่นมากเป็นไปไล่ต่างอีก บ่ยาก เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับว่าจะเป็นยังไง